ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร การสอนในวันนี้ไม่ใช่สอนแต่การทำอาหารอย่างเดียว มันสอนวิธีการทำร้านด้วย
ครับ
การทำไงให้ร้านมีเสน่ห์ การทำยังไงให้ผู้คนพูดถึงเราและเข้ามาถึงเรารสอาหารเราอร่อยอยู่แล้วก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้พูดถึงเราเลยล่ะ
ใช่
ไม่ได้พูดถึงทีเด็ดของเราล่ะ
อ่ะใช่
จะลำบากมาก ร้านนี้ชื่อว่า ตำถาดบันลือโลก เป็นร้านที่บรรลือโลกจริงๆ ผมไม่รู้ว่า
ตำยังไง ตำยังไงให้โลกจำ
ชื่อเต็มๆก็เลยนะตะบันตำตำถาดบันลือโลกชื่อเขาอะ
ใช่ ก็นั่นน่ะเด็ผม
โอ้โหตะบันตำ
ไม่เข้าใจจริงว่าใครเป็นคนคิดชื่อ แต่ผมว่าเขาคิดชื่อได้ถูกต้องมาก ถ้าคุณคิดจะขายของแบบนี้ เขาตั้งชื่อว่าตะบันตำโอเคตะบันตำแล้ว และยังมีตำถาดบันลือโลก ไอ้ตำถาดบันลือโลกที่พูดถึงนี่ฮะ
เนี่ย
ถาดนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของถาดนี้ว่าเขาทำยังไงมันถึงมีชื่อเสียงขนาดนี้ และทำไงคนถึงได้เข้าหาเขา
เออ
เข้ากันตั้งแต่รากหญ้ายันปลายหญ้าเลยนะฮะ
คือไฮโซก็มากินอันเนี้ยมากินอันเนี้ย
มากันหมดด้วยเหตุผลเพราะว่าเฮ้ยมาดูซิมันเป็นยังไง วันนี้เขาจะมาสอนเราทำตำถาดบันลือโลก ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณปัญชลีพิสารนพวงศ์จากร้านตะบันตำตำถาดบันลือโลกครับ
พี่หญิงครับ พี่หญิงสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หญิงสวัสดีครับครับผม
สวัสดีนะครับพี่หญิง
พี่หญิงเนี่ยดีใช่ไหมฮะชื่อพี่หญิงแต่เวลาผมเรียกผมเพราะเขาเด็กใช่ไหมฮะผมเรียก
อ่ะ
ครับ
เขาเรียกคุณหญิงฮะ
อ่า
เป็นคุณหญิงเลยนะครับ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
คุณหญิงครับ
ค่ะ
ตำถาดบันลือโลกตะบันตำที่ว่าเนี่ย มันเกิดขึ้นมาจากใครเป็นคนคิดชื่อ
คิดเองค่ะ
โอ้โหเด็ดเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพค่ะ
เป็นคนกรุงเทพ
ค่ะ
และทำไมถึงไม่รักอาหารประเภทนี้คะ
ก็ ชอบด้วยค่ะ ชอบทาน แล้วเห็นว่ามันเป็นอาหารที่คนไทยชอบด้วยค่ะ ก็เลยคิดค้นเปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปเรื่อยๆ ให้มันทันยุคทันสมัย
หญิงทำมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ 15 ปีแล้วค่ะ
15 ปีเพราะฉะนั้นตะบันตำนี่มีมา15 ปีแล้ว
ค่ะ
แล้วตำถาดบันลือโลกนี่มันเกิดเมื่อไหร่คะ
ตำถาดบันลือโลกเกิด เป็น 10 ปีแล้วค่ะ
เป็น10 ปีหลังจากที่เราเปิดตะบันตำมาก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ เรามีตำถาดป่า ถาดไทย ถาดลาว เรามี 3 ถาดให้เลือก ทีนี้มันไม่พอ เอามารวมกันเป็นอยู่ในถาดเดียวกันเป็นตำถาดบันลือโลกไปเลย
ไปอย่างนี้เลยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
เอามันให้อย่างนี้ไปเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
ตอนแรกมีกี่ตำนะพี่หญิงครับมี
มีถาดไทย ถาดป่า ถาดลาว แล้วก็ตำอ่าง มีสี่แบบค่ะ
อ่าง
ค่ะตำอ่างก็จะเป็นตำไทยแล้วก็เป็นพวกซีฟู้ดอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ทีนี้เราก็เลยเอามารวมกันดีกว่าค่ะ
ที่ร้าน เอามารวมกันกลายเป็นตำถาดบันลือโลกแต่ที่ร้านนี่คือจะเป็นอาหารอีสาน
ใช่ค่ะ ค่ะอาหารอีสานอาหารไทย
อาหารแท้ๆเลย
ใช่ค่ะ
แบบเรียกว่าดั้งเดิมเก่าๆแก่ๆ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเวลาทำมาเอ๊ะมันขายไปแล้วมันไม่พอ
ครับ
มันต้องสร้างชื่อเสียงมันเลยเกิดตำถาดบันลือโลก
ค่ะ
แต่พอมันเกิดขึ้นมาปั๊บจนถึงเดี๋ยวนี้คุณอ้อ มันชื่อเสียงจริง
15 ปีนะ
แล้วมันเป็นชื่อเสียงจริงครับเพราะคนจะพูดถึงเลยใครจะทำไงก็ตามมันสู้คำว่าตำถาดบันลือโลกไม่
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือแนวคิดที่อาพยายามบอกเราทุกคนว่าเอ้ยมันต้องมี character พิเศษนะขึ้นมา
ได้ ต้องคิด ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
อร่อยแล้วก็ต้องคิดถูกไหม
ค่ะ
อร่อยแล้วก็คิดดูตัวอย่างง่ายๆนี่วันนี้ทำแคคตัส
ครับ
แคคตัสก็ไอหัวธรรมดาอันหนึ่งมันเกิดมา 3หัว
อ่า อ่าครับ
ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรเลย เอามาให้ผมตั้งชื่อขอชื่อผมไปชื่อแคคตัสตัวนั้นชื่อ
ไตรภพ
ไตรภพเท่านั้นแหละครับจาก589 บาท
เป็นเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ขายถ้า3หัวนั้นขาย
ถ้าขายก็ขายหลักแสนครับผม
เป็นแสนแล้วครับ
อ๋อ
แค่ชื่อนะครับ แล้วเมื่อเขามาถ่ายกับผมผมไม่รู้เรื่องถือหน่อยแล้วยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเท่านั้นแหละครับ
เออ
อ่า
เป็นแสน
150,000
150,000ครับ
เอออันนี้มันเหมือน
150,000
เราก็ไม่กล้าคิดเลยนะ
ท่านต้องคิดฮะมันเหมือนอะไรก็แล้วแต่ท่านต้องคิดในการทำมาหากินไม่ใช่ว่าอยู่แค่อร่อยอย่างเดียว
ครับ
อร่อยนะมันใช่อยู่แล้วแต่อร่อยอย่างเดียวไม่พอ
ไม่พอ
ค่ะ
วันนี้เรามาดูกันหญิงก็จะมาสอนว่าทำอย่างไรกับ
ค่ะ
ตำถาดบันลือโลกของเขาแต่ถ้าเกิดท่านอยากไปร้านตำถาดบันลือโลก
เออ
ตะบันตำเนี่ยอยู่ที่ไหน
อยู่ตลาดปิ่นเงินพลาซ่าค่ะตรงข้ามเซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ
อ๋อใหญ่โต
โอ้ย
ค่ะ
มโหฬารอันนั้น
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ตรงข้ามเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
เธอนี่เอง
ถึงว่าดิ
ด้านใน
ที่ทำให้รถแถวปิ่นเกล้าติด
มันติดสองข้างเลยไงไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้าก็ติดมาทางด้านนี้ก็ติดอีกอ๋อเธอนี่เองเหรอ
ใช่อ่ะ
อ๋อนี่
สาธุ
ที่ตำรวจจราจรเขาถามหาไง
ก็เทศกิจหาอยู่
เทศ
ไม่ใช่คนเขามารอกินร้านนี้แหละ
เทศกิจหา
ท่านผู้ชมไปดูกันว่าเขาทำอย่างไรตะบันตำเขาทำอย่างไรตำถาดบันลือโลกครับ นี่ครับร้าน โอ้โหร้านเบลเลอร์เทอร์จริงๆครับท่านผู้ชมดูเลยฮะดูเลยครับดูเลยฮะตำแล้วคนก็มาจะกินตำกันนี่ละจะบรรลือโลกกันให้ได้ฮะ เอาละครับมาดูวิธีการนะครับเริ่มต้นนะครับท่านผู้ชมเริ่มจาก
ใส่กระเทียมค่ะ
ครับ
ใส่กระเทียมแล้วก็พริกแดงจินดา
ครับ
ค่ะสัก3-4 เม็ดใส่ไปแล้วก็พริกแห้งค่ะมันจะได้หอมค่ะ
ครับ
แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าว
ครับ
ค่ะ ก็โขลกให้เข้ากัน
ครับ
ค่ะใส่น้ำปลาร้าปลากระดีนะคะ
น้ำปลาร้าปลากระดีครับ
ค่ะปลากระดีต้มค่ะใส่ไปสัก3 ช้อน
ครับ
ค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเคี่ยวอันนี้สูตรของเราค่ะ
ครับ
เคี่ยว6 ชั่วโมงสูตรเด็ดของเราค่ะ
ฮะ
แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาว
ครับ
ค่ะ แล้วก็หอยดองค่ะ
เอาละครับ
เลือกหอยดองอย่าเค็มมากค่ะ
หอยดองหอยครับ
ของแม่กลองแล้วก็ใส่มะเขือเทศ ค่ะแล้วก็มะเขือเปราะมะเขือเหลือง
ขาดไม่ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
ขาดแล้วมันเสียเสน่ห์ไปเลยมะเขือเปราะกับมะเขือเหลืองเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็ปูเป็นปูจืดนะคะใส่เป็นปูจืดไปค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ถั่วฝักยาวใส่ไป ค่ะโขลกให้เข้ากัน
ครับ
ค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นกะหล่ำ
ครับ
ค่ะผักกาดดอง
ทำไมมันใส่เยอะนะครับ
เป็นตำป่านะคะก็จะหลายๆอย่างรวมกันค่ะหน่อไม้ต้มค่ะ
เป็นตำป่า อ๋อหน่อไม้ด้วย ครับ
แล้วก็ผักกระเฉด
ผักกระเฉดตำป่านี่คือมันมีอะไรก็ใส่เข้าไปนะฮะ
ค่ะยอดผักกระเฉดใช่ค่ะ ค่ะถั่วงอกใส่ไป
อ๋อครับผม
หอยเชอรี่อันนี้ขาดไม่ได้
ครับ
ค่ะ
กินแล้วมันกรึบกรึบ
แล้วก็ขนมจีนใช่ค่ะเส้นขนมจีนค่ะ
ใช่แล้วเส้นขนมจีนหน่อยนึง
แล้วก็เส้นมะละกอ
ขาดไม่ได้แน่นอนเส้นมะละกอแต่นี้ตำเคล้าครับ
ค่ะ ค่ะ
เคล้าให้เข้ากันไอ้คนตำนี่ต้องมีความสามารถนะอย่าทำไปเล่นนึกว่าใครก็ตำได้นะเสร็จการจัดเครื่องท่านผู้ชมดูการจัดเครื่องทั้งหมดนี้นะเครื่องทั้งหมดที่มีทั้งหมดกี่ชนิดครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 24ชนิดค่ะ
24ชนิดครับ ในหนึ่งถาดนี่24ชนิดครับนี่จัดอย่างนี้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 ครับแล้วก็ส้มตำ
ค่ะ
อยู่ตรงกลางแค่นี้แหละครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดนี้เลยกลายเป็นตำถาดบันลือโลกครับ
โห
ผมบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องดิสเพลย์มาโชว์ในรายการ
ค่ะ
อันนี้คือของจริงครับหนึ่งถาดที่เห็นอยู่นี่นะฮะต้องเอาคนถือด้วยจะได้เห็นว่ามันใหญ่จริงๆขนาดไหนแล้วมันหนักแค่ไหนมันหนักมากเลยนะครับนี่ฮะหนึ่งจานที่ว่านี้นะครับราคาขายคือ
หือ
899 บาทค่ะ
899 บาทต่อหนึ่งถาดกินได้กี่คน
ค่ะ 10คนค่ะ
10 คนข้อเด่นคือ10
เติม
คนที่ว่าที่กินอยู่นี่ตรงกลางนี้คือส้มตำหมดเมื่อไหร่
ค่ะ เติมได้ไม่อั้น
เติมได้ไม่อั้นแต่ข้างๆไม่ได้ข้างๆห้ามเติมข้างๆคุณก็ต้องประหยัดการกินหน่อยแต่ตรงกลางนี้จะเติมเท่าไหร่ก็ได้
ไม่ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วตอนแรกเป็นตำป่าตอนที่สองอยากจะกินตำไทย
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ตอนที่สามอยากจะเป็น
ตำปู
ตำปู
ได้ค่ะ
อยากจะเป็นตำลาว
ได้ค่ะ
นี่คือเสน่ห์ของตำถาดบันลือโลกครับ
โอ้โหเจ๋ง
คือส้มตำตรงกลางนี้ท่านเติมเท่าไหร่ก็ได้ท่านมีปัญญากินยังไงกินเข้าไปแต่ไอ้ข้างๆนี้ก็ค่อยๆค่อยๆกินกันหน่อยนะฮะ
ค่ะ
แต่ผมว่าไม่ต้องค่อยๆกินหรอกครับเพราะต่อให้10คนผมดูยังไงก็กินไม่หมดนะครับมันเท่ากับคนหนึ่งอะที่ไปกัน10คนเนี่ย89 บาท
80 บาท
ใช่ค่ะ
90 บาทเนี่ย89 บาทเท่านั้นแล้วตำของเขานะครับคุณอ๋อครับกินน้ำแล้วเหรอครับ
เขาบอกเขาใส่พริกให้ผม3 เม็ด แต่มันเผ็ดมาก
ก็พูดถึงจริงๆ3เพชรก็ถือว่าเผ็ดนะครับสำหรับส้มตำอ่ะคุณให้เขาใส่3เองอะครับ
คือ มันอร่อยมากเลยอ่ะ
ครับ
คือ เขาใส่พริกเพราะว่าเขาไม่อยากหย่อนพริกลงเพราะว่าอยากให้มีกลิ่นของน้ำมันพริกอะฮะแล้วก็มีกลิ่นความเปรี้ยวลดความเปรี้ยวสัมผัสตัวมะละกอเขาเคล้ามาดีมากเลยคือแบบ มันสำหรับส้มตำกับผมนะผมว่ามันสำหรับผมมันพอดีมากเลย
ไม่แต่ของคุณมันตำปลอม
ผมตำปลอม
มัน มี
ของคุณมันไม่ใช่ตำปลาร้าอย่างพวกผมขอเชิญครับ
อาครับหนูจะถามว่าอารู้ไหมว่าน้ำอะไรนะครับน้ำตาลใช่ไหมครับที่พี่หญิงเคี่ยว
น้ำมะ ค่ะน้ำตาล
น้ำมะขามเคี่ยว
น้ำมะขามครับ
มะขามเคี่ยว
น้ำมะขามเคี่ยว
น้ำมะขามเคี่ยว6
ค่ะ
ชั่วโมง
ใช่
ใช่ค่ะ
มันเป็นสูตรเคล็ดลับพี่หญิงไม่ยอมบอกแต่หนูจะบอกให้เคล็ดลับมันคืออะไรรู้ไหมอ่ะ
ยังไงครับ
อะไรครับ
ทำไมต้องเคี่ยว6 ชั่วโมง
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับ
แก๊สมันจะหมด ค่อยๆหลีเบาๆเดี๋ยวแก๊สหมดหมดเยอะกินได้หมดเลย
<laughs> จะบ้าแล้วไม่ใช่
โหไม่น่าฮากลิปเลยครับ
<laughs>
โอ้ที่บ้านนี่หากันตายแล้วที่บ้านหากันตายแล้วคุณผู้ชม
ฮากลิปเลยแต่ส้มตำเป็นไงครับรสชาติ
เดี๋ยวบอกว่า
ผมบอกจริงฮะ
เอางี้คุณผู้ชม บอกก่อนว่ารสชาติส้มตำนะฮะคนที่มีรสชาติฝีมือแบบนี้
โอ้โห
มีเยอะครับ พูดตรงๆว่ามีเยอะ ในประเทศไทยนะฮะแต่ว่า คนที่คิดแบบนี้มีไม่กี่คนครับ เพราะฉะนั้นรสชาติอร่อยถามว่าอร่อยไหมอร่อยแน่นอนตำส้มตำถ้าไม่อร่อยเปิดร้านไม่ได้ถ้าไม่มีสูตรถ้าไม่มีเคล็ดลับเปิดร้านไม่ได้ครับ
ถูก ถูก
แต่วันนี้ที่หนูจะพูดนะฮะหนูจะพูดถึงวิธีคิดของบุคคลก็คือพี่หญิงนะครับในการดัดแปลง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ให้มันเป็นสิ่งที่น่าจดจำของคนทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นตำถาดบันลือโลกนะครับจากร้านตะบันตำตำถาดบันลือโลกรับไปเลยครับติ๊บคะแนนเต็มติ๊บคะแนนเต็มติ๊บคะแนนเต็ม
ครับ
เข้าใจหนูใช่ไหมฮะหนูรู้สึกว่าแบบนี้มัน the best
ผม ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครับ
ฮะ
แต่ว่าก็โอเคครับก็ไปได้ครับ
ครับผม ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวอาไปเคี่ยวน้ำมะขามเต็ม
6 ชั่วโมงใช่ไหม
ผมจะบอกแก๊สมันจะหมด
คุณรู้ไหมฮะเวลาผมกินของพวกนี้ แล้วผม บอกตัวเองเสมอจากอะไรรู้ไหมผมนะผมคนเดียวผมบอกตัวเองว่าอะไรรู้ไหมครับถ้าผมกินเข้าไปแล้วผมมีเหงื่อออกใต้ตา ผมว่าใช่
ใช่
ผมคิดอย่างนั้นเสมอ
โหถ้างั้นของผม
ผมคิดจริงๆฮะผมคิดส่วนตัวเลยว่าถ้าผมกินเข้าไปแล้วรสชาติเนี่ย และความเผ็ดของมันทำให้ผมเหงื่อออกใต้ตาได้ มันใช่ แล้วอันนี้มันใช่จริงๆ
ครับ
ค่ะ
มันถึงรสจริงๆเข้าใจแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าเขาทำเอาใจผมหรือเปล่าผมไม่เข้าใจว่าถ้าเกิดว่าที่ร้านจริงๆคนทั่วไปจะกินรสนี้ไหวหรือเปล่า
ไหวอาหนู
เหรอ
ว่าได้นะ
เหรอ
อร่อย
เพราะว่าเครื่องเคียงมันเยอะไงคะทานแล้วก็จะ
โอ้
เข้าจะแก้มกันได้
ทดความเผ็ดได้
ผมไม่เชื่อครับ
แต่ถ้าเราไปตำจืดแล้วมันเครื่องเคียงมันไม่เข้ากัน
ผมไม่เชื่อครับ ผมเชื่อว่าเพราะคุณบอกว่าเติมเท่าไหร่ก็ได้ ผมเชื่อว่าไม่เติมแล้วครับกินทีเดียวก็เลิกกันเลยครับเลิกกันอร่อยจริงๆครับขอบคุณคุณปัญชลีนะครับขอบคุณร้านตะบันตำตำถาดบันลือโลกขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการมาโดยตลอด
ครับ
มันเป็นความอร่อยที่แตกต่างและที่ชอบมากๆผมชอบอยู่คนเดียวเลยนะครับอันนี้
นี่ฮะ นุอา
ทำไม
วางตรงกลางนี่เราเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกัน
อ๋ อก็สิทธิ์ร่วมโอ้โหไอหอยนี่มันสดสดแล้วของพวกนี้มันสดสดมันมีความสุขนะ
อร่อยมาก
ใช่ค่ะ
มันมีความสุขมาก
ฟิน
ฮะ
ลาไปก่อนครับจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ถ้าท่านไปตราดแล้วท่านไม่ไปกลุ่มท่องเที่ยวบ้านน้ำเชี่ยว ถือว่า
ผิด
เป็นงานทำงานที่ทำให้อาหารพวกนี้มันไม่ตายจากและมันไม่หายไปอร่อยจริง
อร่อย
แวะไปโดนหน่อยเชื่อหนู
โอ้โหเนี่ยมันเหมือนตอนที่ผมไปฝรั่งเศสเลย
ฮะ
หอยสับเคล็ดผัดน้ำพริกเผาครับ
มันมีความสุขมาก
ต้องลองครับ
มันเป็นอะไรที่คลาสสิกง่ายๆเรียบๆ
โอ้โหมีเนื้อสัมผัสเวลากัดแล้วอร่อยมาก
ลูกคนตาย
คนไหนอะ
คนไตทุน
ครัว
แม่อยู่เมืองฟ้า